ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง cee zaa เปี้ยนไปไม่ใช่ Talk and Trade Talk ไป Talk มาไม่ได้ trade แต่คลิปวิดีโอนี้ trade ก่อนแล้วค่อย talk กับ Mech Bunny Titan ครับผมเพื่อนๆใช่ไหมโอเคทำไมผู้พัฒนาเขาไม่ตั้งชื่อว่า Titan Mech Bunny Man ผมว่าน่ารักกว่านะ unit ตัวนี้ผมได้มาในราคา 18,000นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆ ต้องได้กลับมาคืนสัก 15,000 ถึงจะเรียกว่าคุ้มทุนนะครับแหม ใส่เสื้อมันชี้เข้าตัวเราพอดีเลย ในระหว่างที่เรากำลัง talk อยู่นี้ผมก็ตั้งขายไปด้วยในราคา 20,000 gem นะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะ แต่ไม่มีใครขายเลยอะ เราก็ขายคนเดียวไปนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเลือกมีไม่มาก ถ้าเพื่อนมี gem ก็ดึงได้เลยครับ <laughs> ผมดึงมาด้วย อ่ะ โอเค 60 เอ้าเขา trade อยู่ กะจะดึงไปขายต่อในราคา 80 นะครับผม 20 gem ผมก็เอาครับ ช่วงนี้เก็บเล็กผสมน้อย มีคนขายระดับ Mythic Egg Rusher Cameraman นะครับ ราคา 590 gem เฮ้ยถือว่าถูกนะเพื่อนๆ เป็นระดับ mythic นะครับ แต่ว่าผมไม่มี gem อ่ะ ดึงไปขายต่อไม่ได้ gem ไม่พอนะครับผม gem หมดไปกับ unit ตัวนี้เนี่ยแหละครับ crystalshop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ID ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค เมื่อกี้นี้ผมออกเข้าใหม่ได้ห้องมา what วีตกใจหมดเลยเพื่อนๆ ขายได้ 299 gem นะครับ คิดว่าแต่ขายตัวนี้ได้ <laughs> สะดุ้งเลยเมื่อสักครู่ออกเร็วไหม งั้นเราตั้งขายต่อ 299 นะครับ โอ้โห เพื่อนเขาขายต้อง 39,000 gem อ่ะ ผมขาย 20,000 gem ถูกไปหรือเปล่า ผมเอาออกแล้วตั้งราคาใหม่เป็น 25,000 ดีไหม เอาไงดีทุกคนครับ เดี๋ยวนะ ผมขอดูแป๊บ ตั้ง 25,000 ได้ก็เท่านั้นครับผม เพราะในเซิร์ฟไม่มีใครมีเงินถึง 10,000 gem เลย เหมือนจะมีคนรู้ด้วยนะครับว่า unit ตัวนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขในส่วนของ AOE นะเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ที่เขา trade มาเนี่ยเขา trade มาถามเรานะครับว่า AOE ปรับแล้วหรือยังนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ unit ตัวนี้ถ้าไม่ปรับนี่คือขายไม่ออก <laughs> บอกเลยไอ้ที่ผู้พัฒนาโฆษณาเอาไว้เนี่ยมันหนักกว่า Titan Present Man อีกนะเพื่อนๆเอาจริงๆถ้าความสามารถเป็นแบบนี้เนี่ยมาเพื่อนขอข้อเสนอดีๆหน่อย เมื่อสักครู่นี้ 4-5 คนเนี่ยแต่ละคนมาระดับ uncommon ระดับ rare ทั้งนั้นเลย ไม่ต่างกัน uncommon ขยับจาก uncommon มาเป็น exclusive ดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังไม่อร่อยนะครับ เชฟ 3 ตัวตัวละ 4,000 ยังขาดทุนอยู่นะครับผมยังไม่ได้เพื่อนๆ ถ้า 4 ตัวเนี่ยโอเคมีโอกาสนะครับ เขายังไม่ยอมแพ้กลับมาอีกครั้งพร้อมกับ 4 ตัวแล้วบวกมาอีก1ครับเพื่อนๆ เอาไงดี ผมว่าต้องแลกแล้วแหละงานนี้เชฟ4ตัวบวก1ได้อยู่มั้ง เอาก็เอานะครับผม เพราะว่าถ้าแลกไปตอนนี้เนี่ย ผมขาดทุนน้อย แต่ถ้าเก็บไว้มีโอกาสขาดทุนมากนะครับผมงั้นเราเอาเชฟไปปล่อยต่อพอได้เงินมาก็ค่อยเอาไปซื้อใหม่หลังจากที่ผู้พัฒนาทำการปรับแล้วนะครับผม ขอดูราคาเชฟแป๊บหนึ่งนะ ได้ใช่ไหมเชฟอะ ยังอยู่ที่ 4,000 ใช่ไหมครับผมวันก่อนเห็น 4,700 นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าวันนี้เหลือเท่าไหร่แล้วถ้าได้เจ้านี่มาขายตัวเดียวรวยเลยนะครับผมอัปเกรดไททันดิวแมน 150,000 เนี่ยเพื่อนๆแต่ผมเห็นเขาขายกันประมาณนี้แหละ 100,000 ถึง 150,000 นะครับผมถ้าขายมากกว่านี้ก็คงจะไม่มีใครซื้อนะครับเพื่อนๆขนาดแท็ก2ยังเห็น 130,000 เองมั้งนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าใครขายด้วยนะครับแต่โดยภาพรวมอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าๆแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเชฟเลยเชฟไม่มีคนขายเลยอะ ไม่อยากจะเชื่อว่าผมไปมา5ห้องไม่เจอเชฟเลยครับผมแม้แต่ห้องที่6ก็ไม่มีครับอย่าบอกนะว่าเชฟเขา ไปลงแข่งมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์กันหมดอะ